ยังไปยังไป ไปเฉย
โอ้ดึงเสยเลย
ไปเฉย
ปลาตัวนี้อาจจะมั่วก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> ปัญญาอ่อน
ฝีมือล้วน หยุด หัวซะเนาะ มันไปไกลเหรอ นี่
เอาแล้วเมื่อไรจะเอามันเนี่ย
ยังต้องหยุดซะก่อน ไปไกลเหรอ
<laughs> มันจิเกี่ยว คอยว่ามันจิเกี่ยวรอบสาว
ไปไกลเหรอ
หยุดเราได้น่ะ
หยุดเหรอ มันมีกอกสองกับมีเด้อ ไปอีก
เอาทางไหนมันไปกันหมดจัง
ครับไปจนกลมสีหยุด
โอ้หยุดนี่มันกินมันบ่มันอื่น มันเป็นเตาบ่ <laughs> แต่ป่า หยุดแล้วเอาเถิด กระตุกบ่วันนี้
หยุด ได้ดอกป่า
<laughs> กลัวเต่า นี่เด้มานี่ นี่ครับโอ้ย ของแท้บ่นี่
วน เซ็ตครับเซ็ตโดนนะครับ
โอ้ นี่ตัวปลามันเอาขี้กระเดือนตกขี้กระเดือนปลอม
โดนครับโดน
โอ้
มันจะเหลือหรือ
โอ้ ซ้ำนี่ โอ้ย2 นาที โอ้มันอื่นบ่
ฟังหรอ
ยัง
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่